ยินดีต้อนรับกลับมาที่ ShiftZone L ช่องที่ความหลงใหลในยานยนต์มาพบกับสมรรถนะ และเป็นที่ที่เราพาคุณเจาะลึกถึงรถรุ่นใหม่ที่กำลังเขย่าวงการ ถ้าคุณรักรถกระบะพลังแรงสายลุยออฟโรดและดีไซน์ที่พร้อมสำหรับอนาคตคุณมาถูกที่แล้ววันนี้มานั่งสบายๆแล้วไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor รุ่นปี 2026 Ranger Raptor ไม่ได้เป็นแค่รถแรงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพความสามารถและการผสมผสานระหว่างความเป็นกระบะสารพัดประโยชน์กับหัวใจนักแข่งออฟโรดแท้ๆ และในปี 2026 Ford ได้ยกระดับปรัชญานี้ไปอีกขั้น ปรับแต่งทั้งเทคโนโลยีและดีไซน์ สร้างรถที่พร้อมจะโลดแล่นได้ทั้งในทะเลทรายและบนทางหลวง เมื่อมองครั้งแรก Ranger Raptor 2026 ดึงดูดสายตาทันทีทีมออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่ F150 Raptor แต่ยังคงสัดส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ranger ไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตัวอักษร Ford สุดโดดเด่นไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ซุ้มล้อที่บึกบึนและฝากระโปรงที่มีช่องดักลมช่วยเพิ่มทั้งความดุดันและการระบายอากาศ ทุกเส้นสายถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงามและประสิทธิภาพ มองด้านข้างจะเห็นล้ออัลลอยใหม่ขนาด 18 นิ้วหุ้มด้วยยาง all terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนระยะความสูงจากพื้นถูกยกขึ้นเพิ่มความมั่นใจให้กับคนขับเมื่อต้องเจอหิน โคลนหรือทรายส่วนท้ายถูกปรับโฉมให้ทันสมัยพร้อมโลโก้ Raptor ที่ประกาศตัวตนอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ Raptor แตกต่างคือหัวใจของมันใต้ฝากระโปรง คือเครื่องยนต์เบนซิน V6 EcoBoost 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ที่ถูกอัปเกรดจนรีดกำลังได้กว่า 420 แรงม้า และแรงบิดราว 430 ปอนด์ฟุต จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ทั้งนุ่มนวลและดุดันทำให้พร้อมตอบสนองในทุกจังหวะ สมรรถนะออฟโรดคือจุดเด่นและในรุ่น 2026 Ford ได้ติดตั้งโช้คอัพ Fox Live Valve รุ่นล่าสุดระบบช่วงล่างนี้สามารถปรับค่าแบบเรียลไทม์ตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าคุณจะพุ่งทะยานผ่านเนินทราย คืบคลานบนโขดหิน หรือวิ่งบนทางขรุขระความนุ่มนวลและการควบคุมยังคงอยู่ครบ โครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง ใช้เหล็กกล้าคุณภาพสูงมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถป้องกันชิ้นส่วนสำคัญระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อม diff lock และโหมดการขับหลายแบบเช่น Baja Rock Crawl และ Mud Rush ทำให้รถคันนี้พร้อมเผชิญหน้ากับทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ผสมผสานความหรูหราและความดุดัน เบาะทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังและหนังกลับ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงสะบัดจากการขับออฟโรด การตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงและสัญลักษณ์ Raptor บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ Ranger ธรรมดา ด้านหน้าคือหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้วที่ปรับได้ตามโหมดการขับขี่ส่วนกลางเป็นจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 12 นิ้วรองรับระบบ Sync 5 พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีฟีเจอร์แสดงค่ามุมเอียงและแรงดันลมยางแบบเรียลไทม์เพิ่มความสะดวกสำหรับสายลุย และระบบเสียง Bang & Olufsen ที่มอบประสบการณ์เต็มอารมณ์ ด้านความปลอดภัย Raptor มาพร้อมแพ็กเกจ Ford Company Pilot 360 ที่รวมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบกล้อง 360 องศา และฟีเจอร์ขับกึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้การเดินทางไกลบนทางหลวงผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่แฟนๆ จะหลงรักคือเสียงเครื่องยนต์ Ford ได้ติดตั้งระบบท่อไอเสีย Active ที่เลือกได้หลายโหมด ตั้งแต่ Quiet สำหรับขับตอนเช้า Normal สำหรับทุกวันไปจนถึงสปอร์ตและ Baja ที่ปลดปล่อยเสียงคำรามสะใจ มันคือเสียงที่บอกว่าคุณกำลังขับรถที่มีสายเลือดนักแข่งอยู่เต็มเปี่ยม ด้านการใช้งานจริงกระบะท้ายถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงขึ้น มีจุดยึดสัมภาระเพิ่มขึ้น และปลั๊กไฟสำหรับใช้งานภายนอก ไม่ว่าคุณจะบรรทุกอุปกรณ์แคมป์ มอเตอร์ไซค์วิบาก หรือเครื่องมือทำงาน Raptor ก็พร้อมรับมือทุกภารกิจ แม้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อ Raptor เพื่อประหยัดน้ำมันแต่ Ford ก็ได้ปรับปรุงด้านประสิทธิภาพเชื้อเพลิงให้ดีขึ้นเล็กน้อยจากการปรับจูนเครื่องยนต์และเพิ่มคุณสมบัติด้านอากาศพลศาสตร์ และมีข่าวลือว่า Ford กำลังศึกษาเทคโนโลยีไฮบริดสำหรับอนาคต แต่รุ่น 2026 นี้ยังคงโฟกัสไปที่ความแรงล้วนๆ การขับขี่ Raptor รุ่นใหม่ให้อารมณ์เหมือนคุณกำลังควบคุมสัตว์ป่าที่เชื่องแต่ทรงพลัง พวงมาลัยตอบสนองไวเครื่องยนต์จัดจ้านและช่วงล่างที่ปรับตัวอย่างชาญฉลาด บนถนนดำก็ให้ความมั่นคงไม่ต่างจากรถ SUV หรู ส่วนออฟโรดก็แทบจะหยุดไม่อยู่ ด้านราคาฟอร์ดตั้งไว้ให้คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังเทคโนโลยีหรือความสามารถโดยแน่นอนว่าจะแพงกว่า Ranger รุ่นปกติแต่ถ้าพูดถึงสมรรถนะและอารมณ์ที่ได้ มันคือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของตลาดกระบะสมรรถนะสูง Ford Ranger Raptor 2026 แสดงให้เห็นว่ากระบะสมรรถนะสูงไม่ได้วัดกันที่ขนาด แต่วัดกันที่ทัศนคติวิศวกรรมและความกล้าที่จะสร้างตำนานใหม่ มันคือรถสำหรับคนที่ไม่เพียงแค่ขับตามถนน แต่ต้องการครอบครองเส้นทางและไม่เพียงแค่ตามรอยทางแต่พร้อมจะสร้างเส้นทางของตัวเอง และนี่คือความงามของ Raptor มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือคำประกาศตัวตนคำประกาศที่บอกว่าคุณพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าและท้าทายทุกขอบเขต ขอบคุณที่ติดตาม ShiftZone วันนี้หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Ford Ranger Raptor 2026 ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยพลังและการผจญภัย